สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าว ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ถ้ารักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆ กดยันยานกดเยอะๆนะคะ วันนี้ดิฉันจะพาไปดูทนายอาวุโสท่านหนึ่ง ซึ่งเอาอีกแล้วค่ะ เขาหมิ่นเหม่ในการหมิ่นประมาทเจ้าพนักงานอีกแล้ว ไปฟังกันค่ะว่าเขาพูดถึงอะไรยังไง
หรือเปล่าคือว่าเอาหมายมาที่หน้าบ้านแล้วก็มองมองเข้าไปแล้วก็เอากลับไปอ้างว่าไม่มีใครรับทนายไม่รู้นะครับแต่เดานะครับแล้วก็ไปรายงานศาลศาลก็ออกหมายจับให้ศาลท่านไม่รู้หรอกครับเพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามารายงานเขาก็ต้องออกหมายจับให้อันนี้เราเราเราถ้าถ้าจะจะโทษก็ต้องโทษอ่าเจ้าหน้าที่ที่ที่ไปส่งหมายเนี่ยครับว่าคุณซิกแซกอะไรกัน แต่หลังจากที่มีข่าวว่าคุณธนันออกถูกออกหมายจับแล้วได้มีการ ประสานไปหน่วยนู้นหน่วยนี้หน่วยเจ้าปู่หรือหลายๆท่านนี่นะครับ ก็ตอนหลังนี่หมายถูกยกเลิก หมายถูกยกเลิกนะครับเขาเรียกว่าเหตุที่หมายถูกยกเลิกเพราะอะไรครับ ก็อย่างที่เจ้าปู่พูดเนี่ยครับมีผู้ใหญ่เข้าไปดูดูสำนวนว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะ เพราะว่าอยากจะรู้เหมือนกันว่ามีการร้องมาว่ามีหมายจับเจ้าตัวเขาไม่รู้เรื่อง ใช่ไหมก็ไปเจอเจอข้อเท็จจริงนะว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันไม่ มันเป็นมันไม่เข้าหมิ่นประมาทมันอาจจะเป็นการทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาแล้วก็ไม่รู้ว่าคนนี้ว่าคนนั้นคนนั้นว่าคนนี้แล้วก็ไม่ได้ระบุตัวตนอย่างเชื่อเลยว่าคุณธนันก็ไม่ได้ระบุว่าใคร ดังนั้นเนี่ยมันคดีอย่างนี้มันมันฟ้องเขาไม่ได้ เมื่อฟ้องเขาไม่ได้แล้ว เพียงแต่ว่า เขาไม่ได้มาตามหมายทำไมต้องไปออกหมายจับเมื่อฟ้องเขาไม่ได้ก็ไม่ต้องไปออกหมายจับดังนั้น ทางผู้ใหญ่เขาอาจจะไปบอกว่าให้กับตำรวจที่รับผิดชอบว่าให้คุณไปถอนหมายจับซะ คุณจับเข้ามาคุณก็ฟ้องเขาไม่ได้ เพราะสำนวนดูแล้วเนี่ยมันมันหมิ่นประมาทใครและทนายก็เชื่อว่าคุณธนันนี่ไม่ได้ไปพูดถึง อีกฝ่ายหนึ่งแน่นอนอาจจะใช้ คารมกันนั่นแหละว่าเป็นเปรียบเทียบกับคนนู้นคนนี้ดาวอังคงดาวอังคาร นะครับแต่แต่เหตุเกิดที่สน.เห็นบอกว่าในกรุงเทพ แล้วคนที่ไปแจ้งแจ้งให้ออกหมายจับคุณธนันเนี่ยก็เป็นเป็นตำรวจนะครับแล้วก็อยู่น่าจะอยู่ในสน.นั้นซะด้วย ดังนั้นเนี่ยผู้ใหญ่ก็เห็นแล้วว่าเอ้ยอย่างนี้มันไม่เป็นธรรมนี่หว่า คุณคุณส่งหมายรายงานมันออกมาว่าส่งหมายแต่ไปส่งอาจจะได้ไม่ได้ทนายไม่รู้ แต่บ้านคุณธนันเนี่ยเขาบอกเขาไม่ได้รับ ไอ้ไม่ได้รับนี่มันมันทำง่ายนิดเดียวก็อย่างที่ทนายพูดเนี่ยมายืนหน้าบ้านมาถ่ายจึ๊กกับกูมาบ้านหลังนี้ใช่ไหมตอนที่บ้านไม่ อ่าแล้วก็ถ่ายจึ๊กแล้วก็บอกเนี่ยมาแล้วไม่มีใครอ่าสอบถามแล้วอ่าคนในบ้านปฏิเสธไม่ยอมออกมารับหมายก็เลยต้องเอาหมายกลับมา มันมันทำได้นี่ครับทั้งที่คนในบ้านเขาไม่ได้รู้เรื่องแล้วเขาก็ยืนยืนหันหลังให้เดินก็เหมือนว่ายืนยืนหันหลังให้เนี่ย อ่าไม่ได้หันหน้าออกมานะหันหลังอยู่ในบ้านอย่างเงี้ย แล้วคุณก็ถ่ายบ้านเขาเข้าไปก็หาว่าเนี่ยเขาเดินเข้าไปไม่ยอมรับหมาย จริงๆเขาไม่รู้เรื่องเขาก็ยืนหันหลังหันหน้าเข้าเข้าไปในบ้านเขาอยู่แล้วเนี่ยมันมันทำได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย บางครั้งเนี่ยความยุติธรรมเบื้องต้นเนี่ยมันมันอาจจะถูก ถูกถูกบิดเบือนโดยเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ที่รู้เห็นเป็นใจกันในเรื่องที่ว่าเฮ้ยช่วยเรื่องนี้หน่อยสิวะกูมีปัญหากับมันอยู่เดี๋ยวกูแจ้งไปนะกูแจ้งแล้วมึงก็รับรับเรื่องแล้วกันแล้วออกหมายแล้วก็ไปซิกแซกส่งหมายกันแล้วกันนะ อ่าแล้วก็ออกหมายจับแต่ถ้าว่ามาดูในสำนวนแล้วเฮ้ย เขาเขาไม่ได้พูดถึงคุณชัดเจน แล้วก็อาจจะเป็นการโต้กันไปโต้กันมา ใช่ไหมแล้วก็ไม่รู้ว่าคุณก็พูดถึงเขาหรือเปล่าเขาก็พูดถึงคุณหรือเปล่างั้นผู้ใหญ่ก็บอกเฮ้ยอย่างเงี้ยจับมามันก็มันก็ฟ้องเขาไม่ได้งั้นอย่าอย่าทำเลยมันมันเดี๋ยวกลายเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตงั้นรีบไปรายงานอ่าศาลไปก็แล้วกันให้เพิกถอนหมายจับ หลังจากนั้นหมายจับดังกล่าวก็เลยถูกถอนออกไปจากสารระบบ มันเป็นไปได้ครับที่เจ้าปู่เนี่ยเข้ามาพูดนะครับแต่ทนายก็เอามาเสริมให้มันชัดเจน เสริมให้ชัดเจนนะครับว่า ทนายคิดว่ามันต้องเป็นอย่างนี้
ค่ะ ก่อนอื่นต้องขอโทษนิดนึงนะคะว่าให้ฟังคลิปต้นฉบับเนี่ย อันนี้ค่อนข้างยาว ขนาดว่าอัดเสียงแล้วให้มันสั้นลงเนี่ยนะคะ ก็จะค่อนข้างยาวประมาณสามนาที แต่อยากให้ฟังตลอดเพราะว่าจะได้เข้าใจ <coughs> ว่าดิฉัน ที่พูดว่าทนายท่านเนี้ย มันหมิ่นเหม่ที่จะ เข้าข่ายดูหมิ่นเจ้าพนักงาน เพราะอะไร ไม่ทราบว่าพอจะตามเรื่องกันทันไหมคะว่าเขาพูดถึงหมายจับอะไรยังไง ก็คือว่าในสองวันสองวันก่อนที่เราเห็นภาพไอ้เตี้ยมันขี่รถขับรถออกจากบ้านที่กำแพงเพชรไป แล้วก็ไลฟ์ไปว่าโดนหมายจับอะไรอย่างนี้ตอนนี้กำลังจะไปจะไปติดต่อเจ้าหน้าที่ไว้จะไปมอบตัว แล้วก็ปัก บัญชีธนาคารตัวเองให้ เอฟ ซี เนี่ยโอนไปช่วยค่าทนาย เสร็จแล้วปรากฏว่าพอความปรากฏจริงๆมันไม่มีหมายจับค่ะ มันไม่มีหมายจับ ดาบมาไกลเนี่ยไปธุระที่กำแพงเพชรจริงๆอยู่ที่ท่าลานอะไรนะแต่ไปเรื่องธุระไม่ได้เกี่ยวกับไปหมายจับไอ้พวกนี้เอาไปมุบมิบโมแมหรือมูมิ่งกันว่า ดาบมาไกลถือหมาย จะมาจับ เอ่อไอ้เตี้ยเองไอ้เตี้ยถึงต้องเพ่นออกด้วยความกลัวแล้วก็ถือโอกาสขอเงิน เอฟ ซี ทีนี้พอเอาเข้าจริงๆมันไม่มีหมายมันไม่มีหมายปุ๊บเนี่ย มันก็เลยเป็นว่า คือไอ้เตี้ยไอ้ไอ้เตี้ยในในไลน์นั้นเนี่ยมันพูดมันพูดด้วยว่ามันเช็คแล้วมีหมายจับจริงๆเพื่อนมันนะมันให้ลูกพี่มันเช็คแล้วมีหมายจับจริงๆ แต่พอปรากฏว่าไม่มีหมายมันก็เลยถูกเหมือนกับจะโดนข้อหาที่ว่าหลอกลวงประชาชน หลอกคนอื่นว่ามีหมายจับให้คนอื่นโอนเงินมาให้มันก็จะกลายเป็นฉ้อโกงฉ้อโกงประชาชนหลอกลวงประชาชนเพื่อหวังเอ่อต่อทรัพย์ พอมันเป็นอย่างนี้พอคดีมันพลิกมาเป็นอย่างนี้ปุ๊บ นายเจ้าปู่ก็ ออกมานั่งเล่า ว่าเนี่ยที่หมายจับไม่มีจริงๆแล้วมันมีนะแต่หมายจับเนี่ยมันยกเลิกไปเพราะว่าเจ้าปู่เนี่ยเออได้ไปติดต่อผู้ใหญ่ให้ผู้ใหญ่ไปช่วยดูให้แล้วพอผู้ใหญ่ไปเห็นแล้วว่าเนี่ยมันเป็นหมายจับที่มันไม่ชอบนะมันอย่างงู้นอย่างนี้ให้ตำรวจไปถอนหมายซะไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นปัญหาเพราะเป็นการกลั่นแกล้งเขา ไอ้เจ้าปู่ก็เล่าอย่างนี้เสร็จแล้ว ทนายคนนี้ก็รับมาขยายความต่อเล่าเป็นฉากๆว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย เริ่มจากทนายก็ไม่รู้นะทนายเดาเอา แกเล่าว่าทนายคนนี้เล่าว่าเจ้าหน้าที่อาจจะทำอย่างนี้คือ เอาหมายไปเอาหมายเรียกไปแล้วก็ทำทีไปยืนถ่ายรูปไปอะไรยังไงว่าเออเอาหมายมานะแล้วไม่มีคนอยู่บ้าน ทั้งๆที่มีคนอยู่บ้านแต่บอกคนอื่นว่าไม่มีคนอยู่บ้านก็ไม่ได้ให้หมายไว้ทำอย่างนี้สองทีแล้วก็เลยไปขอศาลออกหมายจับ คือมีการซิกแซกกันว่างั้นเถอะจากปากที่ทนายคนนี้พูดเขาต้องการจะพูด เพื่อช่วยไอ้เตี้ยว่าหมายจับมันมีจริงๆนะแต่ว่ามันมีการถอนหมายไป เพราะว่าพอมีการร้องเรียนแล้ว ตำรวจชั้นผู้ใหญ่ก็เลยมาตรวจสอบแหมเรื่องแค่นี้ตำรวจชั้นผู้ใหญ่ต้องมาตรวจสอบด้วยนะคะตำรวจชั้นผู้ใหญ่ก็เลยมาตรวจสอบแล้วก็พบว่าแม้คดีมัน ไม่ถึงกับฟ้องไม่ได้หรอกด่ากันไปด่ากันมามันฟ้องไม่ได้ไม่เอ่ยชื่อตำรวจชั้นผู้ใหญ่ก็เลย ให้ตำรวจชั้นผู้น้อยที่ไปขอหมายเนี่ยไปขอถอนหมายออกซะ ก็เลยกลายเป็นไม่มีหมายที่หลังอันนี้เป็นการพยายามแถทั้งเจ้าปู่แถทั้งทนายคนนี้เพื่อที่จะช่วยไอ้เตี้ย ช่วยกู้หน้าให้เตี้ยเรื่องหลอก เอฟ ซี หมายจับมันไม่มีหมายเรียกมันยังไม่มีทั้งนั้นเพราะว่ายังไม่มีหมายอะไรออกไปเลยค่ะดูเหมือนว่าคดีน่าจะเพิ่งเริ่มไปแจ้งหรือยังไม่ได้ส่งข้อมูลครบทั้งหมดด้วยซ้ำเท่าที่ฟังจากเท่าที่ฟังจากเอ่อ ดาบมาไกลนะคะ คือหมายลงหมายเรียกอะไรก็ยังไม่ได้ออกมาเลยมันจะมีหมายจับได้ยังไงมันมันยังอยู่ในขั้นตอนที่ยังต้องให้ปากคำกันอยู่ยังยังต้องให้ข้อมูลอะไรกันอยู่เลยยังไม่มีหมายเรียกค่ะ เพราะฉะนั้นไอ้การออกมานั่งแถว่าเนี่ยหมายจับนั้นมันมีจริงนะแต่ว่าเขาไปถอนหมายเพราะว่าผู้ใหญ่มาดูแล้วมันอย่างนู้นอย่างนี้ อันนี้พูดกันว่าเนี่ยเชื่อว่า เอ่อโจทย์เนี่ยก็เป็นตำรวจก็คงจะไปขอตำรวจด้วยกันพักพวกกันเฮ้ยช่วยหน่อยออกหมายจับให้หน่อย ทั้งสามนาทีที่ทนายคนนี้พูดมาเป็นการ หมิ่นประมาทเจ้าพนักงาน ว่าเจ้าพนักงานประพฤติมิชอบ ซิกแซกกัน ช่วยเหลือกัน นี่ชัดๆค่ะ คราวก่อนเนี่ยเพิ่งโดนเพิ่งโดนเรื่องเอาเรื่องคนในคนวงในมาพูดว่าคดีนี้ยกฟ้องแน่ๆวันนี้มาหมิ่นเจ้าพนักงานอีกแล้ว เป็นทนายภาษาหอกอะไรเนี่ย จริงๆค่ะเป็นทนายภาษาอะไรเนี่ย เพื่อที่จะช่วยไอ้เตี้ยพรรคพวกกันเนี่ย ตัวเองเอามาขีดเส้นใต้เพราะว่าจะใช้ความเป็นทนายมาให้คน เอฟ ซี ฟังและเชื่อถือว่าเออเป็นอย่างนี้จริงๆแต่ก็ทนายไม่รู้นะทนายเดาเอาว่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้การเดาของคุณมันทำให้เจ้าหน้าที่เขาเสียชื่อเสียงค่ะ จริงๆถ้าเจ้าหน้าที่สน.เนี้ย ไปแจ้งความเล่นงานคุณเนี่ยเขาทำได้เลยนะ ดิฉันคิดว่าไม่เข้าท่าเลยที่จะออกมาพูดอย่างอย่างนี้ ความผิดมันอยู่ที่ว่าไอ้เตี้ยมันไม่ได้ให้ใครเช็คหรอกค่ะ มันคิดว่ามีหมายจับจริงๆมันก็รีบพูดออกมาก่อน เสร็จแล้วก็มาอวดว่าเดี๋ยวจะให้เอ่อให้ทนายไปดูให้ทนายไปติดต่ออะไรอย่างงู้นอย่างนี้ คือมันมั่วไปทั้งหมดพวกคุณแต่ละคนเนี่ย ไม่มีใครพูดความจริง ทุกอย่างเป็นคอนเทนต์เป็นประเด็นเพื่อเรียกร้อง เงินจาก เอฟ ซี ทุเรศมากจริงๆเลย ดิฉันหวังว่าเจ้าหน้าที่สน.เกิดเหตุเนี่ย จะมาได้ฟังคลิปนี้ แล้วก็ไปเอาเรื่องทนายที่ทนายดูหมิ่นเจ้าพนักงาน ไปหาว่าเขา ประพฤติมิชอบไปหาว่าเขาสู่เอียกันไปหาว่าเขาอย่างนู้นอย่างนี้ และ เน้นด้วยนะเจ้าหน้าที่ระดับล่างเป็นความผิดของเจ้าหน้าที่ระดับล่าง ตัวเองยังไม่รู้ความจริงเลยว่ามีหมายจับอะไรจริงไหม ถ้ารู้ว่ามีหมายจับจริงเอาหมายเลขออกมาก่อนไหมถึงว่าถึงจะถอนไปแล้วเนี่ยหมายเลขมันก็ต้องมีสิอันแรกอะ เอามาให้ดูหน่อย เลขคดีคืออะไร ถ้ามีหมายเรียกน่ะ เอามาให้ดูหน่อย ไปดูหรือยังว่ามีการแจ้งความหรือเปล่า รู้กันไหม ไม่รู้ แต่มานั่งพูดว่าเจ้าหน้าที่ซิกแซกทำอย่างงู้นอย่างนี้ แม่ที่ถ้าเป็นผู้ชายแล้วแจกของลับแล้ว <laughs> เอาละค่ะ คลิปนี้ดิฉันจะเอามาแก้ให้ฟังว่าคนพวกนี้พยายามจะแก้ตัวให้ไอ้เตี้ยยังไง ถ้ามันแก้ตัวให้ไอ้เตี้ยกันอย่างนี้แปลว่าไอ้เตี้ยนั่นแหละมันรู้อยู่แล้วว่าไม่มีหมายจับแต่ ฉวยโอกาสที่จะ ตบซับ เอฟ ซี แม่ไอ้นี่มันเลวจริงๆพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ